อันนี้เรามาดูวงจรชีวิตของไหมนะคะ จนการกระบวนการผลิตไหมพื้นเมืองนะคะ ไหมก็จะเป็นตัวอ่อน ตัวหนอน รังไหมก็ถึงกลัดออกมาเป็นเส้นไหมไหมก็กินใบหม่อนนะคะ แล้วก็กระบวนการถักทอ แล้วก็สีย้อมไหมนะคะ ซึ่งได้นำสีเป็น ครั่งนะคะ สีแดงก่ำที่มาใช้ในการย้อมไหม ก็จะมีขดไหมย้อมด้วย เคสีเหลือง ขดไหมย้อมด้วยแก่นประดู่สีแดงนะคะ แล้วก็มะเกลือ อันนี้ก็จะเป็นลูกมะเกลือ จะเป็นสีดำ มะเกลือ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือในการทอไหม จะเป็นลักษณะการแสดงเครื่องมือในการทอไหม นะคะ แล้วก็ กระบวนการเลี้ยงไหม นะคะ จะเป็นที่เลี้ยงไหม แล้วก็ที่อยู่ของไหมนะคะ กระบวนการเลี้ยงไหมของวิถีแบบชุมชน แล้วก็เครื่องที่ใช้ในการสาวไหม นะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการสาวไหมให้ออกมาเป็นเส้นนะคะ แล้วก็กระบวนการถักทอไหม ในรูปแบบต่างๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นกระบวนการขึ้นรูปเป็นไหมขึ้นมาหรือถักทอเป็นลวดลาย แล้วก็เก็บไหมนะคะ ต่างๆ แล้วจนกลายเป็นผ้าไหมที่เป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ